กูบอกไปแล้วใช่ไหมให้มึงใช้ตีนซ้ายตัดต่อไม่ใช่ตีนขวา กูไล่มึงออก ต่อไปเอาล่ะแตงกวาใช่ไหมแล้วทำไมชื่อแตงกวา
อยากรู้ดิพี่มองตามมาตามมา
โอ้
นี่ เอว26อก105ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามเลยเถอะพี่ชอบมาชอบมา
ไอ้เหี้ยอก105ไม่ต้องมองตาแล้วมั้ง มีคนถามว่าแตงกวาอยากจับไข่พี่ดำไหมเดี๋ยวใครมันถามว่าแล้วปกติแตงกวาชอบคนแบบไหนครับ
เฮ้สเปคเหรอชอบจีบกุ้งแล้วก็จีบหมู
จีบหน้ามันแทนได้ไหมสรุปแล้วชื่อแตงกวาหรือแตงโมอ่ะพี่ไม่เข้าใจ
ข้างบนแตงโมข้างล่างน่ะแตงกวา
ชัดเจนนะฮะขอบคุณครับไม่สัมภาษณ์ต่อแล้วกูไปดีกว่าแล้วว่าแต่ของแตงกวานี่ใหญ่ปะ
โอ้
ใหญ่มากมาก
มีคนบอกว่าช่วยเอาแตงกวาคองโกแทงหลังพี่ดำสัก5รูได้ไหมครับ What the fuck ใครมันเอาคำถามมาอีกแล้วใครเป็นคนคัด
โห ขอแท
แตงกวาแต่ก่อนพี่เห็นว่าแตงกวามีหน้าผากใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ก็มี
เหรอไหน ตากู
<laughs>
แตงกวาพี่จำได้ว่าสมัยก่อนแตงกวาไม่ได้มีหน้าอกขนาดนี้เนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้อะปอดบวมอะลูก
ดูดน้ำไปเยอะเลยพี่
ดูทางเดียวเหรอ
จะให้ดูดกี่ทางอะพี่
โอ้เชยังไงมึงให้กูเอาหัวจุ่มลงไปหัวชนกันงี้เหรอมันจะดูดกูเข้าไปอย่างงี้เหรอ
ก็อยู่ข้างในตัวกวางไงพี่
สรุปก็คือตัวมึงก็จะกลายเป็นกูที่เสียงกูจะเป็นตัวละครมึง
ใช่เราจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไป
คงจะอุบาทน่าดูเวลาแนะนำตัวก็สวัสดีค่ะแตงกวาเองค่ะตัวละครแบบ <laughs> ว่าแต่แตงกวามีเพื่อนไหมครับ
มีบ้างพี่
เอ้ยเจ๋งว่ะกูไม่มี
อ้าวเราเป็นเพื่อนกันได้ดิ
ไม่ ว่า
ค่ะพี่
โอ้โทษ
อุ้ย
ว่าแต่แตงกวา10,000 ซับจะทำอะไรเหรอ
ปิดซอยเลี้ยงเลยพี่
ปิดซอยเลี้ยง
เลี้ยงโต๊ะจีน
ถ้ามึง100,000 ซับคงไม่ปิดประเทศเลี้ยงอะไรเหี้ย
ไม่มีเงิน
แล้วมีไหม
ก็มีบ้าง
แต่กูไม่มี
เอามาให้พี่จีบ
กูบอกกูไม่มี ฟังไม่รู้เรื่องไงไอสัตว์ทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
มาทำเหี้ยกับพี่อยู่ดิ เรียกมาไหม
แล้วกูมาทำไม
แล้วมึงเรียกกูมาทำไม
กูควรจะผ่อนเสียงมึง
พี่ไม่เหนื่อยเหรอเหนื่อยกว่า
มึงไม่แบบกูตบมึกเลยไม่เหลือให้กูตบเลย ไอสัตว์ถ้ามึงไม่เหลือให้กูตบกูจะตบมึงไอ้เหี้ยช่างแม่งไม่ได้แล้วไป
กรรมการงงเงงงงเงง ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะยังไงใจมันก็ไม่ฟังหัวใจเกเรทุกครั้ง